แนวรับสำคัญระดับปีนะครับก็คือ 2,450 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าราคาเกิดไม่หลุดระดับดังกล่าวระยะกลางระยะยาวเนี่ยยังสามารถเก็บหรือทยอยสะสมเพิ่มเติมได้นะครับ
ซึ่งถ้าหากเราพูดถึงเรื่องของ แนวโน้มทิศทางของราคาทองคำบ้างค่ะพี่แชมป์ในระยะสั้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างคะเราเห็นการทำ all time high อย่างต่อเนื่องเนี่ย ตัวทองคำยังจะรักษาโมเมนตัมขาขึ้นได้อีกนานแค่ไหนในมุมมองของพี่แชมป์คะแนวต้านถัดไปเนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่
ครับสำหรับตัวทองคำนะครับวิธีการสังเกตง่ายๆเนี่ยเราสังเกตจากแรงซื้อแล้วก็แรงขายนะครับถ้าราคาทองคำเนี่ยยังมีภาพหรือมีโมเมนตัมที่ทรงตัวอยู่ในระดับสูงหรือเป็นลักษณะของการทำ all time high อย่างต่อเนื่องนะครับสะท้อนให้เห็นว่าคนที่เขาถือครองทองคำเอาไว้เนี่ยเขาแบ่งทองคำออกขายในระดับที่ค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วก็ยังคงมีแรงซื้อดันในส่วนของตัวราคาให้ขยับหรือให้ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยน่าจะทำให้ทองคำเนี่ยค่อยๆไต่ระดับหรือค่อยๆปรับตัวขึ้นไปได้ครับทั้งนี้นะครับเรามองว่าภาพการเคลื่อนไหวของตัวทองคำในระยะสั้นเนี่ยถ้าเราดูกันจริงๆจากกราฟนะครับเราพบว่าระยะสั้นเลยราคาทองคำถ้าทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือแนวรับโซนระดับ 2,700 2,700 ประมาณ 95 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะครับแนวโน้มหรือโมเมนตัมของทองคำเนี่ยอาจจะมีลุ้นที่จะขยับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อเลยนะครับไปหาแนวต้านหรือเป้าหมายที่ระดับ 2,885 แล้วก็เป้าหมายสำคัญของทองคำปีนี้เนี่ยก็น่าจะอยู่ใกล้ๆกับระดับ 3,000 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าราคาเกิดปรับฐานหรือเป็นการทิ้งตัวลงมาแรงนะครับจนราคาเนี่ยเกิดหลุดในส่วนของแนวรับระดับดังกล่าวอาจจะต้องระมัดระวังการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาทองคำนะครับทางนี้เนี่ยเราให้ดูแนวรับสำคัญของปีนี้เลยนะครับก็คือ 2,583 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์คือโลหรือระดับต่ำสุดของทองคำในช่วงเดือนธันวาคมครับระดับดังกล่าวเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาทองคำเคยอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานะครับเป็นช่วงที่ธนาคารกลางจีนเข้ามาซื้อทองคำหลังจากนั้นเนี่ยราคาก็ทรงตัวรักษาฐานเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบได้นะครับแล้วก็มีการไต่ระดับหรือค่อยๆมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นดังนั้นเนี่ยถ้าราคาเกิดหลุดรับแรกเราก็มองว่ารับถัดไปเนี่ยไม่ควรที่จะหลุดนะครับประกอบกับภาพทองคำเนี่ยใหญ่ๆเลยนะครับก็คือ 2,450 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเคยเป็นไฮของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับจะเป็นกรอบ channel ของทิศทางขาขึ้นในระยะยาวนะครับถ้าเราดูภาพทองคำจริงๆเนี่ยเราพบว่าทองคำตั้งแต่ปี 2020 จนถึงปี 2023 เนี่ยภาพทองคำเป็นการแกว่งตัวในกรอบในทิศทางไซด์เวย์นะครับก็คือกรอบสีน้ำเงินหลังจากนั้นราคาเนี่ยเริ่มปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีในปี 2023 และปี 2024 จนถึงต้นปี 2025 นะครับก็จะเป็นการแกว่งในกรอบ channel ที่เป็นสีโอโรสตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาแนวรับสำคัญระดับปีนะครับก็คือ 2,450 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าราคาเกิดไม่หลุดระดับดังกล่าวระยะกลางระยะยาวเนี่ยยังสามารถเก็บหรือทยอยสะสมเพิ่มเติมได้นะครับอย่างไรก็ตามต้องบอกว่า นโยบายของคุณทรัมป์เนี่ย อีกปัจจัยตัวหนึ่งที่จะส่งผลต่อการแกว่งหรือการเหวี่ยงตัวของตัวราคาทองคำนะครับก็คือเริ่มมีกระแสข่าวลือว่าคุณทรัมป์เองเนี่ยจะมีการจัดเก็บภาษีในส่วนของนำเข้าทองคำจากในฝั่งสหรัฐนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยมีทาง Bloomberg กับ Financial Times เนี่ยเริ่มรายงานแล้วก็มีการออกมาเป็น report หรือออกมาเป็นข่าวนะครับแม้ว่าจะยังไม่ได้มีความชัดเจนหรือมีการประกาศนโยบายเป็นรูปธรรมนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือ นักลงทุนใน hub ต่างๆไม่ว่าจะเป็น hub ในโซนเอเชียอย่างเช่นอินเดียนะครับรวมทั้งไทยเนี่ยก็มีภาพของการส่งออกทองคำไปยังฝั่งสหรัฐครับทั้งนี้ ภาพของ hub ในฝั่งอังกฤษแล้วก็ในส่วนของทางฝั่งยุโรปนะครับก็มีรายงานเหมือนกันว่ามีการขนส่งทองคำออกไปยังฝั่งสหรัฐประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ ประเด็นเกี่ยวกับการขนย้ายทองคำจากประเทศต่างๆนะครับไปยังสหรัฐเนี่ยสะท้อนให้เห็นนะครับว่าข่าวลือที่สหรัฐจะขึ้นภาษีนำเข้าทองคำนะครับทำให้นักลงทุนในฝั่งทองคำเนี่ยค่อนข้างกังวลว่าหากมีการตั้งกำแพงภาษีในการนำเข้าทองคำจริงๆทองคำที่ถูกนำเข้าไปขายในฝั่งสหรัฐเนี่ยจะมีต้นทุนในการนำเข้าเพิ่มขึ้นและราคาทองคำในฝั่งสหรัฐจะเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยเกิดกระแสการตุนทองคำในฝั่งสหรัฐเกิดขึ้นนะครับภาพดังกล่าวเนี่ย หากยังคงดำเนินต่อไปนะครับก็น่าจะเป็นปัจจัยที่ยังคงส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำแต่ก็ต้องบอกเหมือนกันครับว่า ถ้ามีประกาศมาตรการดังกล่าวขึ้นมาจริงแล้วสุดท้ายนะครับประกาศว่าภาษีทองคำจะถูกจัดเก็บสมมติกลางปีนี้ก็คือในเดือนมิถุนายนนะครับเรามองว่าพอถึงการประกาศขึ้นอัตราภาษีจริงๆเนี่ยจะทำให้ราคาทองคำลงนะครับเพราะว่าแรงซื้อทองคำจากทางฝั่งสหรัฐเนี่ยจะชะลอตัวลงแล้วก็นักลงทุนที่มีการถือครองทองคำเอาไว้ในฝั่งสหรัฐเนี่ยเขามีทองคำหมุนเวียนในประเทศแล้วนะครับไม่มีความจำเป็นที่จะต้องนำทองคำเพิ่มเติมหรือซื้อทองคำจากต่างประเทศเพิ่มนะครับแรงซื้อทองคำจากทางฝั่งสหรัฐก็จะชะลอตัวลงภาพหรือสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะกลับมาเป็นปัจจัยลบกับทองคำในระยะถัดไปได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยประเด็นการประกาศภาษีนำเข้าทองคำจากทางฝั่งสหรัฐเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่อยากจะให้จับตาและก็จะเป็นปัจจัยที่บอกได้ว่าทองคำเนี่ยเขาจะขึ้นในระยะสั้นหรือระยะยาวมากน้อยแค่ไหนนะครับทางนี้เนี่ยอาจจะไปไล่ดูนะครับว่าสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นศูนย์กลาง การส่งออกทองคำของยุโรปเนี่ยยังมีภาพของการส่งออกทองคำไปยังสหรัฐ มากอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าข้อมูลล่าสุดในเดือนธันวาคมเนี่ยพบว่าสวิตมีการส่งออกทองคำไปยังสหรัฐเนี่ยประมาณ 64.2 ตันนะครับซึ่งถือว่ามากที่สุดนับตั้งแต่เดือนมีนาคมของปี 2022 เลย นอกจากนี้เนี่ยการยืมทองคำเพื่อนำไปส่งออกนะครับพบว่าการยืมทองคำเนี่ยมีการต่อคิว ค่อนข้างยาวนานนะครับปกติเนี่ยใช้ระยะเวลาเพียงแค่ไม่ถึง1สัปดาห์ในการต่อคิวยืมทองคำหรือขอทองคำยืมออกมาก่อนแล้วก็เอาไปส่งออกแล้วค่อยซื้อทองคำไปใช้คืนนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าการยืมทองคำเนี่ยกินระยะเวลายาวนานถึง4สัปดาห์ทีเดียวนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เกิดเฉพาะสวิตเซอร์แลนด์นะครับเกิดในตลาดลอนดอนหรือ London Gold Market ของอังกฤษเหมือนกันนะครับสถานการณ์ดังกล่าวก็สะท้อนให้เห็นครับว่าอังกฤษเนี่ยมีการส่งออกทองคำไปยังฝั่งสหรัฐแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีข้อมูลในฝั่งเอเชียนะครับว่าอินเดียก็มีภาพในลักษณะดังกล่าวที่มีทองคำไหลออกไปยังในฝั่งของสหรัฐเหมือนกันนะครับสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณตัวหนึ่งครับที่มองว่าแรงซื้อทองคำหรือแรงกักตุนทองคำจากฝั่งสหรัฐเนื่องจากความวิตกกังวลทางด้านภาษีเนี่ยน่าจะยังคงเป็นปัจจัยขับเคลื่อนหรือผลักดันให้ราคาทองคำเนี่ยยังคงขยับหรือยังคงปรับตัวขึ้นได้อยู่แต่เมื่อไหร่ก็ตามมาตรการภาษีถูกประกาศใช้นะครับทองคำก็มีโอกาสอ่อนตัวหรือมีโอกาสย่อตัวลงมาได้เหมือนกันครับ